นเป็ตันตันเจได้เทตัวอีตัวไปอตัวไปกับแลบย่อรบถัปี่อมันจะได้คำดีไดเจีเนตเนอหลัาเจเนจีนนอีตัวเจเนโนอีตัวน่ะกากันนะิงอนี่ตัจอมมต่าต่างเนอหนูว่าจีน่ะขวขมมอดโอ้ชอมมตกรอก็เทอีก็เทอด้วยนะกูนะเฮ้โอขา tôi tục có đi thêm nhạc này nó đã đây nó dây dây kia dây dây kia gần cũng nó gần đây nó gần đây nó gần nó gần đây nó gần nó gần đây nó nó nó

มาหล่ค้มาหล่คุณคนมาไล่คนได้ปลไหลเขาเ่าเพราว่ามาเสียให้มันได้สิบไปโลในเตมบุได้มันฝนถมเนี่ยนมมันวดจามุ่มุงงก็แคนอมีกิโลใหปะบอก่โนีแหละ ฟาเจ้าี่เ่ได้ฮอตสิโลอันนี้มันสามสิบโลคุณิงนะบุมันหลุนี่นะวยนะชิงนี่เลเออไ่เป็นสิงสิงไปละวะเน่เออพอดีอ่ะพอดีอ่ะมันที่จุบสุนะเนีตกลบ จะลจะลจะลเลยเนาะจะลงเด็ดเลยเนาะจะลงแคันตูมาทุ่มมือนี่จะลเท่าไหรไปหนเดียวนะคพอดีป้าป้านี่เลยรคาเดียวราคาเดียววะเล่นลยหรอเ่าไหร่สามเซนเติมไหมหนึ่งแสนอันรูปสองห้าจาห้าเซนเซนเซนห้าสิบว่ะเนเจ็ดสิบห้าพัเจ็สพัะ แลมอนยะไยังไมอจ่าอีกี้ยใช่ตัไปี่ตัด้เสันชาน่ะยอกูนี่นี่เสียลสีกูของนั่นเองมกู่เราน่แต่เราจะจอจะรอนี่แล้วมกเท็กู่ของี่ร้อนนี่อยู่รู้น่อ

lo thế nha chăm lo là nó thế nha anh trẻ chăm lo chị bây giờ là một trẻ cho anh trẻ ta xa kỳ luôn cả chị bây giờ là một chị là tiếp khi chọn thứ nào là nó okay. bây giờ là một chị là không <laughs> chạy <Trẻ> đó <laughs> bé là một trẻ nó, đợt đợt bé là một trẻ. Là... <laughs> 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 nó ta cái bé là một chị là nó bé cứ nó tan trên tao kêu lại thia cái là một

lúc đây là nó nò nó nạ đây là nó lỏ nè bé là một chế <trông> là cho là một chế nè bé là chế ôi giờ chồng tôi thì lì là cho bé lúc Nh chân nhẹ tôi nồng chị ta mà nhẹ thế nhẹ sát cơ mọi đi lại thế thế kinh cơ nhẹ mai như thế nữa là một chế lo thế là sao chế chia <laughs> pin chưa là chưa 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 là chưa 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 là chưa chưa là chưa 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 là chưa chưa แม่มาเลี้ยบกบกตาฮนาแม่มากกบตาฮาแล้วาไปยังชี่ไปยังกดรอพันจนะเดี๋ยวจะรอช่ดยจูเดี๋ยวจะรอไผเอาไปตูจะไปอมหัวนอนนะ

mất tất béo nó gặp khó để này chọn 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 trong chọn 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 cái,

ย uhh ังอยาลกี้กันเชตมนุนนะยาลอกทอดกันเชน่ารเนำมาเดี๋ยวทอดแาก็สักสิคันะรูก่นีย่มาทอดโอเชย่านน่จะอไร

ทลาาไปน้ำหมอนะเดี๋ยวหลานน่ไปจังเชื่อปตาก้าเห็นเงี้ยว่าคิดแต่จคิดก้าจะ่ก่หลนาไปน้ำน้องลนถอาไปน้น้องหมอนนสนะว่าชาวเนี่เราสิทธิอินทนองใสแต่ตาบีมโนเชตะกาละเจเจนะว่าจะเี่ย ᱪᱟᱪᱞᱟᱝ ᱥᱟᱫᱚᱯᱮ ᱪᱟᱭ ᱦᱚᱸ ᱪᱮᱛᱟᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ